จะมาทำวิชาการงานก่อนนะคะ
การงานอา
ตอนนี้สิบเอ็ดคนแล้วสิบเอ็ด
การงานอาชีพ
ชีพ
อ่าเล่มเล่มนี้นะคะเล่มนี้เล่มสี
เย้
เล่มสีฟ้าก่อนนะคะเดี๋ยวเราทำเล่มสีฟ้าก่อนเดี๋ยวไปทำงานศิลปะนะ
เปิดไปหน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเราเพื่อนก่อนเราเพื่อนก่อนอ่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูขอเช็คก่อนนะว่าห้องเราทำถึงไหนแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่หนึ่งทำหรือยังคะหน้าที่หนึ่ง
ทำแล้วค่ะค่ะ
ทำแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปหน้าที่สองทำหรือยังคะ
ยังค่ะค่ะ
ยัง ค่ะ
อ่าหน้าที่สองยังไม่ทำโอเคเดี๋ยวเรามาทำหน้าที่สองกันเตรียมสีเตรียมดินสอด้วยนะคะหน้านี้ได้ระบายสีด้วยนะ
วาดอวัยวะอะไรก็ได้เหรอ
อ่ะ มีใครให้นักเรียน
นักเรียน
วาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วระบายสีให้สวยงามเครื่องแต่งกาย
เสื้อผ้าที่เราใส่ไปโรงเรียนใช่ไหม
อ่าเราจะวาดเครื่องแต่งกายโดยที่เราไม่ต้องวาดรูปคนนะคะเราจะไม่เอารูปคนอ่ะอย่างตัวอย่างอยู่ที่หน้าที่หนึ่งเด็กๆดูที่หน้าที่หนึ่งนะคะ
อะไรก็ ชุดเล่นก็ได้ ชุดเล่นเลย
ทำแล้ว
ได้จัง
อ่าเด็กๆทำไปแล้วที่อยู่หน้าที่หนึ่ง
แล้วบอก
จะเป็นเครื่องแต่งกาย ทีนี้หน้าที่สองเด็กๆต้องวาดเอง เราจะไม่วาดคนเราจะวาดแค่เสื้อผ้ารองเท้ากางเกงได้หมดเลยอ่ะ อ่ะสมมติว่าคุณครูจะวาดเป็นอะไรดีกระโปรงอ่ะเด็กๆก็วาดเป็นกระโปรงเลยไม่ต้องวาดคนนะคะไม่เอาคน อ่ะสมมติคุณครูวาดกระโปรงอ่ะใครพร้อมแล้วลงมือได้เลยนะคะวาดลงเลยลูก ใครมีหนังสือวาดลงได้เลย อ่าเด็กก็วาดกระโปรงใครจะวาดกางเกงวาดเข็มขัดวาดถุงเท้าก็ได้อ่ะกระโปรง โปรงมีอะไรอีกอ่ามี เสื้ออ่าเอาเสื้อ นะพูดว่าเสื้อ เสื้อ แล้วก็มีอะไรอีกนะมี กางเกงอ่ะคุณจะวาดกางเกงกางเกง เป็นกางเกง อ่ามีอะไรอีกคะที่เป็นเครื่องแต่งกายเอาเป็นถุงเท้ารองเท้าก็ได้นะคะถุงเท้ารองเท้าก็ได้ ใครจะวาดถุงเท้าวาดรองเท้าก็ได้ รองเท้า อ่า วาดกี่อย่างก็ได้นะคะเด็กๆเอากี่อย่างก็ได้วาดอะไรอีกนะ มีอะไรอีกที่เป็นเครื่องแต่งกาย
เข็มขัดค่ะ
เข็มขัดใช่ไหม เข็มขัดเข็มขัดเราเข็มขัด เป็นหัวเข็มขัด เข็มขัด เข็มขัดยาว ถือว่าเป็นแบบนี้เข็มขัด เป็นเข็มขัดยัง
เข็มขัด
เหมือนงูเลยเข็มขัดเหมือนงูเลย
แต่ว่าของหนูมันไม่เหมือนเข็มขัดเลย
อ่าไม่เป็นไรเด็กๆจะวาดเป็นเป็นสร้อยเป็นแหวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะได้เหมือนกันนะใครจะวาดเป็นสร้อยคอก็ได้เป็นเครื่องแต่งกายเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเครื่องแต่งกายเหมือนกัน สร้อยคอจะเป็นแหวนก็ได้อ่าแหวน เป็นแหวน นี่ก็ได้ ใช้เสร็จแล้วระบายสีด้วยนะคะ เสร็จแล้วลงสีเลย
วาดรูปลงสี
เออรองเท้าดูอ้วนไป
ลงสีด้วยนะคะ ลงสีเลย สีชมพู
แล้วก็
อ่า เสร็จแล้วคุณครูเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
กระโปรงมันเหี่ยวจังเลย
อ่ะทีนี้เด็กๆเปิดต่อไปดูที่หน้าสามหน้าที่สาม หน้าที่สามเขาบอกว่าให้เด็กๆเรียงลำดับ
Okay, good.
หนึ่งสองสามใช่ไหมให้เติมตัวเลขหนึ่งสองสามลงไปในวงกลมนะคะตามลำดับการแต่งกายอ่ะทีนี้เด็กๆดูที่ข้อที่หนึ่งอันไหนคือเลขหนึ่งคะ อันไหนคือเลขหนึ่งลูก
อัน
อาบน้ำทาแป้งหรือว่าแต่งตัว
อา อาบ
อาบน้ำ
น้ำค่ะ
อ่า อาบน้ำก่อนเด็กก็ใส่เลขหนึ่งลงไป อาบน้ำแล้วก็อะไรอาบน้ำแล้วก็อะไรคะ
ทาแป้ง
ถูสบู่
อ่า อาบน้ำถูสบู่ใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็มา
Who are still answering?
อา
ทาแป้ง
แป้ ง
แล้วค่อยมาแต่ง
Who are still answering?
แต่ง
ตัว
Is everybody finished?
หนึ่งสอง
ทำไมหนูเห็น
มาเรียงกันเลย
มัน
อ่าหนึ่ง
Finished? Okay, we will check.
อ่า ต่อไป
Okay, we will check.
ต่อไปข้อที่สองนะคะข้อที่สอง
Gabe and Maddie, are you finished now?
ทำอะไรก่อนคะเราจะทำอะไรก่อนคะข้อที่
ไข่
ติดกระ
สอง
ใส่เสื้อติดกระดุมให้เรียบร้อยค่ะ
Gabe and Maddie, are you finished answering?
เราใส่อะไรก่อนใส่อะไรก่อน
Gabe, Gabe, are you?
ใส่เสื้อ
ค่ะ
Oh, okay.
อ่าใส่เสื้อก่อนใช่ไหมอ่าใส่เสื้อหนึ่งใส่เสื้อแล้วก็มาใส่อะไรคะ
All right, please answer.
กระโปรงค่ะ
ใส่กระโปรงอ่าสองแล้วค่อยมาใส่ถุงเท้า
ถุงเท้า
สาม โอเค
อย่างแรกเลย
โอเค
หนึ่ง
คุณครูคะหนูทำเสร็จหมดทุกข้อแล้วค่ะ
โอเค อ่ะทำเสร็จหมดทุกข้อแล้วอ่ะต่อไปข้อที่สาม
คุณครู คุณครูค่ะ ทำหมดเสร็จทุก
ข้อที่สามใส่อะไรก่อนลูกใส่อะไรก่อนใส่อะไรก่อน
ใส่ ใส่เสื้อติด
เสื้อ
อ่าใส่เสื้อก็มาใส่
กับ
ใส่
กาง
เข็ม
เข็มขัด
เกง
หรือว่าใส่ถุงเท้า
กางเก ง กา
กางเกง
อ่าใส่กางเกงอ่าสองอันนี้สอง
เอ ใส่ใส่
แล้วค่อยมาสาม
รอง เท้า
ถุง
อ่าโอเค เสร็จแล้วนะ อ่ะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ
ทำไมลง
เปิดไปอีกหนึ่งหน้าอ้าวอันนี้คุณครูเฉลยไปแล้ว อ่ะเด็กๆทำไปหรือยัง
ยังไม่ทำยัง
อ่ะทีนี้เด็กๆโยงอ่ะเด็กๆโยงเลยนะคะโยงชุดไปวัด ชุดไปสวนสัตว์ชุดไปโรงเรียนแล้วก็ชุดไปเที่ยวทะเลนะคะเด็กๆโยงเส้นเลย
ไปโรงเรียน ชุด
สู่
ไป วัด
ชุดไปทะเลอ๋ออยากไปเที่ยว
ชุดไปวัดชุดไปทะเล
แล้วก็ชุดไป
มนุษย์แล้วค่ะ
สวน สัตว์เลย
อืม
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเคทีนี้เราจะมาทำหน้าสุดท้ายหน้าที่ห้าหน้าที่ห้าหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะวิชาการงานเขาบอกว่า ให้เด็กๆเลือกเสื้อผ้าที่จะไปเที่ยวทะเลเด็กๆจะเลือกชุดไหนไปเที่ยวทะเลคะชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม
ชุดสองค่ะ
สอ ง
อ่า
สอง
บางคนบอกจะเอาชุดที่สองบางคนบอกจะเอาชุดที่สามอ่าเด็กๆก็ จะเอาชุดไหนเด็กก็วงกลมไว้เลยนะคะผู้ชายอาจจะเอาเป็นชุดกางเกงขาสั้นใช่ไหมอาจจะไม่เอาชุดกระโปรงมี
Okay, are you finished now, Gabe?
มีใครใส่นักเรียนไหมแค่ใส่ชุดนักเรียนไปเที่ยวทะเลไหม
Gabe and Maddie, are you finished?
หนูว่าตอนนี้หนู
คะ
ก็เวลาเรียนเสร็จแล้วแม่พาไปเที่ยวทะเลค่ะ
ค่ะทีนี้หนูไม่ ค่ะ
อ่า โอเค
ก็ไม่ได้เขียน
อ่าทีนี้เขา บอกว่า
Letter A.
ทะเล
ให้เด็กๆบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเลือกชุดนี้อ่าอันนี้เดี๋ยวครูจะพาเขียนนะคะเดี๋ยวครูจะพา
คุณครูคะให้เลือกชุดกระโปรงหรือกางเกงคะ
ได้ค่ะชุดไหนก็ได้เด็กๆเลือกชุดไหนวงกลมไว้เลยว่าจะเลือกชุดไหนแค่หนึ่งชุดนะคะ อ่ะ เพราะอะไรเด็กๆถึงเลือกชุดนั้นอ่ะเด็กๆเขียน เหตุผลลงไปเพราะ
ใช่
สอง
เพราะอะไรคะถึงเลือกชุดนี้เพราะอะไรถึงเลือกชุดนี้ เพราะอะไรลูก
มันสวยมันสวย
สวยและหนูก็เป็นผู้หญิงด้วยค่ะไม่ใช่
เพราะสวยใช่ไหมเพราะ สีสันสดใส สีสัน สดใส
ค่ะ
สีสัน สดใส สีสันสดใส
คุณครู คะเขียนเสร็จแล้วค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
คุณครูครับเสร็จแล้วค่ะ
คุณครูคะหนูเขียนเสร็จแล้ว
คุณครูคะหนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเค อ่ะทีนี้ใครที่เสร็จแล้วเก็บวิชาการงานลงไป เก็บวิชาการลงไปแล้วเอาใบไม้กระดาษ แล้วก็สีขึ้นมานะคะ
เย้ในที่สุดก็เชิญช่วงเวลานี้
อ่า ใช้เสร็จแล้วเก็บลงไปเลย
ทำยังไง
เอาใบไม้ออกมาแล้ว
ได้ไหมก็เขียนไว้ข้างๆ เอได้ไหม
อันนี้เสร็จหมดแล้วเนาะ เสร็จหมดทุกคนแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะครูจะให้ดู ตัวอย่างของเพื่อนๆอีกห้องหนึ่ง อ่ะ เราจะมาดูตัวอย่าง เด็กๆได้ยินเสียงของครูไหม ตอนนี้ครูไม่เห็นหน้าเด็กๆเลย
ได้ยินค่ะ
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 โอเคอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างงานของเพื่อนนะคะว่าใบไม้ที่เพื่อนๆทำออกมาเป็นยังไงนะคะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะ ตัวอย่างของเพื่อน อ่า ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้คุณไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลย
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
โอเค เห็นไหมอ่ะ คุณครูไม่ได้ยินเสียง แล้ว เน็ตหาย
เออทำไมคุณครูคะ
ฉันไม่
สะดุดไหมค้างไหม
เห็น ไหมอ่ะ
ค้างไหมคะ
ค่ะ
ไม่
ค้างใช่ไหม
คะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หนูไม่ค้างแล้วค่ะ
ไม่ค้างอะไรนี้
เฮ้ยอันนี้ทำไมมันสวย
มันค้างอ่ะของของคุณครูค้างนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานของเพื่อนอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เขาทำมา ที่เป็นใบไม้เหมือนกันเห็นไหมมีหลายสีเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆวันนี้จะใช้กี่สีก็ได้ นี่งานของเพื่อนนะคะ อ่า
สีเขียวใช่
อ่ะทีนี้ ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆดูที่วิดีโอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ค้างค้าง
ให้สีนี้ก่อน
มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหมได้ยินเสียงครูไหมคะ เห็นไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
โอเค
ได้ยินค่ะ
อ่ะเมื่อกี้มันมันหลุด
ซิป
อ่ะมา
เริ่มค่ะ
ทีนี้กระดาษ
ตื้อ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 เช็คเช็ค
กระดาษ เอสี่ หรือว่าใครไม่มีเอ สี่ใช้เป็นสมุดวาดภาพหรือว่าจะเป็นสมุดวาดเขียน
แค่ตีหัวเราะเลย
สมุด
ก็ได้อ่ะ ทีนี้
คณิตศาสตร์เอ้ยสมุด
ให้เด็กๆเลือก
ศิลปะ
เลือกมาหนึ่งใบก่อน แล้ววางเด็กๆวางด้านหลังของใบไม้นะคะ
เลยเห็นตีอยู่
เป็นด้านหลังของใบไม้ที่มันมีลวดลายชัดเจนเด็กๆวางลงบนกระดาษนะคะ วางลงบนกระดาษ แล้วก็อ่ะ เอาเป็น
อ่า
อ่ะคุณครูบอกผิด วางลงบนพื้น หรือว่าจะเป็นบนหนังสือหรืออะไรก็ได้ แล้วเด็กใช้
ไอ้เดี๋ยวคุณว่าอยู่
เรามีกระดาษสองแผ่นแล้ว
มันไม่เข้ากัน
ทับลงไป ทับลงไป ใช้กระดาษทับลงไปแบบนี้นะคะ อ่ะทับลงไปแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ ใช้สีไม้หรือสีเทียน
โอ้ยบอก
ระบายสีลงไปตรงที่มีใบไม้ที่เด็กๆวางลงไป
เอากระดาษทับไป
ดู ถ้าคุณดีกัน
ฝา
ใช่เอากระดาษทับใบไม้ค่ะ กระดาษทับใบไม้แล้วก็ระบายสี
อ่ะผมว่า ดู
ตรงที่มีใบไม้ที่เด็กๆวางลงเมื่อกี้นะคะ
เอา
มันก็จะมีอ่ะ
เออ
อ่า
มันจะได้ไหม
ที่ใครที่ระบายแล้วเกิดเป็นลวดลายของใบไม้แสดงว่าทำถูกต้องนะคะ ใบไม้เด็กๆใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ
เนี่ยว่า เราคนมันดีอ่ะเลย
เราเอาด้านหลังของใบไม้ขึ้นมานะคะ จะได้เห็นลวดลายชัดๆนะคะ อ่า เป็นไหม
ตรงไหนคือลวดลายของใบ้
ใครที่ทำได ใครที่ทำได้เป็นลวดลายของใบไม้แสดงว่าทำถูกนะคะ แสดงว่าทำถูกนะคะ
ของหนูไม่เป็นค่ะ
ได้ไหมลูก อ่า ใช้ด้านหลัง เด็กๆเห็นด้านหลังของใบไม้ไหมคะ เห็นไหม
โอนแต่ว่าเรา
มันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหมคะ ด้านหลังของใบไม้
อันนี้หนูไม่รู้เลยว่า
ด้านไหนมันก็ไม่เครื่องเลยค่ะคุณครู
ด้านหลังแล้วก็ทับลงไป เอากระดาษทับลงไป แล้วก็ระบายสีตรงที่มีใบไม้
แล้วจะไปเอาใบไม้จากไหนเนี่ย
อ่ะ
เห็น
ลงน้ำหนักมือลงไปถ้าเราระบายเบา
กันเลย เดี๋ยว
มันก็จะไม่เห็นลวดลายนะคะ
อยู่เลี้ยง
มันก็จะไม่เห็นลวดลาย
ที่หากูอยู่
มันต้องระบายเข้ม
แต่ จะทำคนใจที่เดี๋ยวมันมาสาม
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่น่า เลยค่ะ
ไม่ได้
อย่างที่อยากฟัง
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ หนู
เอาใหม่
ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาใหม่ ของใครได้ ปิยธิดาได้ไหมคะ
ได้
อ่ะ ปิยธิดาได้ ตีพัฒสอน ตีพัฒสอนลองใหม่ลูก เปลี่ยนใบก็ได้ เปลี่ยนใบก็ได้ค่ะ ใบไหนไม่ได้เด็กลองเปลี่ยนใบ
ใบของหนู
โปรแกรมนั่นเองมัน
รอจนกว่าจะได้
ใบไหน ก็ไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ได้ไหม เอาด้านหลังนะลูกใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ
หนูไม่รู้เลย
หนูก็ใช้แค่หลัง
อุ้ยได้แล้ว
ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
อ่า ใครที่ไม่ได้เปลี่ยนใบก็ได้ลูกเปลี่ยนใบไม้ก็ได้ค่ะ
หนูเปลี่ยนไปแล้วมันได้
เอาที่มีลวดลายชัดๆโอเค
คุณครูค่ะหนูได้ค่ะ หนูได้แล้ว
ได้อยู่
ใช้ด้านหลังนะลูก ใช้ด้านหลัง ออโต้ได้ไหมลูก ออโต้
เปลี่ยนไปแล้วมันได้เลยเดี๋ยวต้องไปเอากระดาษใหม่แล้ว
ไม่ได้ครับ
ออโต้ใช้ด้านหลังไหม ออโต้ใช้ด้านหลังใบไม้ไหม อ่ะ
ต้นหนังหนังหลัง
เดี๋ยวครูจะวางใบที่สองใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ แล้วก็กระดาษทับลงไป โอเค
หมอ
อ่ะ ออโต้ลองระบายสีตรงที่มีใบไม้ ลงน้ำหนักมือลงไปด้วยนะคะ
มันต้องใช้ใบไม้เรียบๆอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนใบนะใคร
คุณครูค่ะ
ลวดลายเปลี่ยน
ใบไม้หนูมันไม่มีลวดลายเลยค่ะ มีแต่ตรงกลาง
อ่ะ เปลี่ยนใบ เราต้องใช้ใบไม้ที่มีลวดลายนะคะ
ต้องใช้
อ่ะ
ต้องใช้ใบไม้ที่มันเรียบ
อ๋อ
ใบที่หนึ่งเสร็จแล้วเด็กๆเริ่มใบที่สองขยับกระดาษนะคะ ขยับกระดาษได้เลย
ใช่ ไหม
อ่ะ ทำไปเรื่อยๆเลย
ไม่ใช่ใช่ตรงนี้
ทีมของฉันทำได้แล้ว
ทำได้แล้วมันต้องหาใบไม้ที่เรียบเรียบ รู้ตัวเองวางไว้ตรง
ไปหาใบไม้ใหม่แล้ว
ไม่หัก
ด้านนี้
เอาไปมือ
ได้แล้ว
ทีมฉันไม่รู้ฉันวางไว้ตรงไหน
ก็แต่ฉันทำไม่ได้
เนาะ
ทำไมถึงทำไม่ได้อะ
เพราะใบไม้ฉันมันไม่มีลวดลายเลย
อืม
มันก็เลยทำไม่ได้
อืม
ฉันใช้ใบไม้
ได้ไหมคะ
อืม
นี้
เด็กๆทำเปลี่ยนใบบ่อยๆ จะได้เห็นลวดลายเยอะๆนะคะ
คุณครูคะ
อ่ะ เปลี่ยนใบเลย
เอ่อไม่มีใบไม้ไหน ที่หนูเก็บได้แล้วค่ะแม่หนูไม่อยู่ค่ะ
อะไรนะ
เอาเท่าที่ได้ก็ได้หรือเอาเท่าที่ได้
โอเค ได้ใบเดียว
เอาเท่าที่ได้
ต่อไปสองใบ อันนี้ได้
ยังมีใครที่ทำไม่ได้ไหมคะ มีใครทำไม่ได้ไหม
มันไม่
ทำได้ค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ
ได้ แล้วค่ะ
มันไม่ค่อยรู้ว่าลายเท่าไหร่อ่ะ
เก่ง ถ้าเราใช้ใบไม้หลายๆแบบนะคะ เราก็จะเห็นลวดลายที่ชัดเจนนะคะ เราเห็นลวดลายแตกต่างกันใช่ไหม อันนี้จะเป็นใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
หนูเอาใบมะกรูดแล้วมันไม่ยอมได้
อ่ากดลงแน่นๆ แล้วใบสีลงไปนะคะ ระบาย ถ้าเราระบายเบา
กดลงเลย
ถ้าเราระบายเบา เราก็จะไม่เห็นลวดลายนะคะ
หนูค่ะหนูทำได้
โอเคโอเคค่ะเก่งมากเก่งมากค่ะ ไอริกทำหลายๆใบเลย
ใบมะกรูดมันไม่ได้ คุณครูคะใบมะกรูดของหนูมันไม่ได้
<laughs> เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใบเปลี่ยนใบ เปลี่ยนด้านลองลองหลายๆแบบสิ
เอาไว้ แล้วค่ะ
อ่า
เอาสองออกเลย
ไม่
หนูไม่ได้หาใบไม้เยอะอะเพราะว่าหนูหาใบไม้ไม่ทัน
เราต้อง หาใบไม้อ๋อรู้แล้วใช้ใบไม้ปลอม
ใช้ใบไม้ปลอมใช้ใบไม้ปลอมก็ได้นะใช้ใบไม้ปลอมก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน
หนูใช้ใบไม้จริงค่ะใบไม้ปลอมไม่รู้จะหาที่ไหนค่ะ
ใบไม้ที่มันจะเห็นได้นะ หนูชอบใบไม้จริงมากกว่า
โอ้โหค่ะใบไม้แบบนี้ได้ไหมคะ
ไหนเอ่ยไหนนะ
เราสีฟ้าสอง
ได้ไหมคะ
อ๋อเด็ดออกมาลูกเด็ดออกอ๋อ มันเป็นใบไม้ปลอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตีพระสอนลองทำดูลองทำดูค่ะ แต่หนูต้อง
ไม่ลองไม่รู้อ่ะ
แน่นๆนะ ตีพระสอนต้องกดลงแน่นๆ กดไว้แน่น
นี่
ได้ค่ะ
ๆอ่าได้ทำเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวนะคะเด็กๆใช้หลายสีได้เลย
คุณครูคะหนูไปหาใบไม้ใหม่ดีไหมเนี่ยเพราะว่ามันมันอยากได้
โอเคค่ะเห็นไหมเขาใช้ใบใบมะขามก็ได้นะเด็กๆใบมะขาม
หนูมีใบค่ะค่ะ
ว่าไปเอาสีขาวเคมาจากไหนอ่ะ
ใบอะไรก็ได้
อยากรู้จังเลยว่าเอามาจากไหน
เนี่ย เอาปิดแป๊บเดียวค่ะ
ใช่ไหม มีใครทำไม่ได้ไหมเอ่ยมีใครทำไม่ได้ไหมคะ แสดงว่าทำได้ทุกคน
อยากไปหาใบไม้มาเพิ่ม
โอเค อ่ะทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำต่อใครจะเอากี่ใบกี่สีได้หมดเลยนะคะทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะเช็คผลงานให้
ใบไม้
โอเคไหม
มันจะมีตรงที่ตรงนึงมันหนูใช้ใบมะกรูดแล้วมันเล็ก
อ่ะลองเปลี่ยนใบได้ค่ะใบลองเปลี่ยนใบ อ่ะคุณครูจะให้เด็กๆทำต่อได้เลยนะคะแต่ตอนนี้คุณครูจะขออนุญาตปิดห้องแล้วครูจะเช็คผลงานเด็กๆทางไลน์นะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
คุณครู
ค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ใช้ใบไม้จาก iPad ได้ไหม